นิ้ง นิชญาณัฐ เผยมิจฉาชีพแบบใหม่ อาร์ต อัษฎา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตนักแสดงนางเอกในตำนานที่มากผลงาน สำหรับนิ้ง กุลสตรีหรือนิ้ง นิชญาณัฐ ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เผยเหตุการณ์ที่เจอล่าสุด โดยผ่านโพสต์ไอจีของเธอว่ามิจฉาชีพที่มาในรูปแบบใหม่ อีกทั้งยังใช้รูปภาพโปรไฟล์นักแสดงอย่างอาร์ต อัษฎาอีกด้วย โดยเธอได้เผยว่ามิจฉาชีพแบบใหม่นี้ มาแบบโทรมาแล้วพูดเลย ไม่จำเป็นต้องสั่งให้กดหมายเลขอื่นๆทั่วไปทั้งสิ้น เรียกว่าพูดตรงสาย โดยขณะที่มิจฉาชีพได้โทรเข้ามาพูดคุยถึงเรื่องการถามหาข้อมูลและแนะนำการทำงานนั้นว่าสนใจทำงานเสริมไหม รายได้ตกวันเฉลี่ยวันละ 300-900 บาท เพียงทำวันละแค่ 30 นาที จนถามหาข้อมูลต่างๆ ท้ายสุดทางด้านนิ้งก็เลยเริ่มแสดงอาการออกมา จนอีกฝ่ายมิจฉาชีพเริ่มตกใจบอกเพื่อนข้างๆว่าร้องไห้หนักมาก จนสาวนิ้งเฉลยไปพร้อมกับบอกว่าไอ้ควาย เท่านั้นแหละมิจฉาชีพรายนั้นจึงรีบวางสายทันทีเลย โดยชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมาก